เรื่องจริงของชายที่ตกงานต้องออกมาหางานทำทุกวัน กระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เจอเงินจำนวนหนึ่งล้านสองที่รถธนาคารนั้นทำหล่น จากที่เงินหลักสิบยังแทบไม่มี ทีนี้ได้จับถึงหลักล้าน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชายตกงานคนนี้จะทำเช่นไรกับเงินก้อนนี้ต่อไป ในภาพยนตร์เรื่อง Money for Nothing เงินเพื่ออะไร แล้ววันนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆ เอาใจคนชอบดูหนังมาแนะนำกันอีกแล้ว Netflix Premium ในราคา แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากมาย ในระบบซื้อสินค้าอัตโนมัติ แถมยังมีแอปอื่นๆ ให้รับชมกันอีกเพียบ ที่แอป ยี่สิบสี่ Shop แค่เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศการนับเงินของธนาคาร เราจะได้เห็นในแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการนับผ่านมือหรือนับผ่านเครื่อง ซึ่งพอครบหมื่น เจ้าหน้าที่ก็จะรัดและครอบไว้ พร้อมกับมีสัญลักษณ์ของธนาคาร และนำไปเข้าเครื่องซีลทีละแสน พอครบจำนวนหนึ่งล้านสอง เจ้าหน้าที่ขนส่งของธนาคารก็จะมารับเงินใส่กล่อง และคล้องด้วยเหล็กอีกที ซึ่งพวกเขาก็เช็คกลอนประตูอย่างมั่นใจ ถึงจะออกเดินทาง ตัดมาที่ท่าเรือ เหล่าแรงงานก็มาต่อแถวรอ ให้นายหน้าขานชื่อ เรียกขึ้นเรือไปทำงาน ในตอนนั้นเราจะได้เจอกับโจและไมค์เพื่อนของเขา ที่ยืนหน้าหงอย รอนายหน้าเรียกชื่อ ซึ่งตอนนั้นนายหน้าก็เรียกชื่อโจ แต่มันก็อีกโจหนึ่งทำให้โจก็หน้าหงอยกว่าเดิม และเดินตามนายหน้าไปของานทำ บอกว่าเขาไม่มีงานมาสองสัปดาห์แล้ว แถมยังต่อรอง บอกว่าถ้าไม่ให้งานก็ให้บุหรี่สักซองยังดี นายหน้าเลยสอน บอกว่าหากเราไม่มีเงินซื้อ เราก็ไม่ควรสูบ ก่อนจะยื่นแซนด์วิชให้แทน โจเลยเอาแซนด์วิชไปแบ่งเพื่อน เพื่อนที่เห็นงั้นเขาก็อยากรู้ว่านายหน้าเป็นพี่ชายของโจแท้ๆ แต่ทำไมไม่คิดจะป้อนงานให้น้องตัวเอง โจเลยบอกกับไมค์ว่าพี่ชายของเขาก็คงมีเหตุผลนั่นแหละ ซึ่งไมค์เขาก็เป็นคนขี้กลัว ขนาดโจจะสูบบุหรี่ในรถ เขาก็ห้าม บอกว่านี่มันรถของพ่อเขา ถ้าพ่อรู้เดี๋ยวเขาจะโดนตืบ ก่อนพวกเขาจะพากันสังกะตาย ที่หางานทำไม่ได้สักที ถ้าอาทิตย์หน้ายังหาไม่ได้ มีหวังต้องกินแกบแน่ๆ เลยพากันอ้อนวอนพระเจ้า ให้ดลบันดาลโชคลาภมาให้ ตัดมาที่รถขนเงินของธนาคาร ที่กำลังนำเงินไปส่งยังจุดหมาย ก็พบว่าเส้นทางตรงนี้ มันมีไซต์งานก่อสร้าง เต็มไปด้วยถนนลูกรัง รถที่สั่นโคลงเคลงอย่างกระเจ้าเข้า ทำให้จังหวะนั้น กล่องเงินที่ล็อกด้วยเหล็ก มันก็โยกไปโยกมา และหลุดออกจากเบ้าจนได้ ก่อนจะเหวี่ยงชนประตูดังปัง แต่พนักงานขนส่งที่ยังไม่รู้ ก็คิดว่าเสียงรถมันสั่นโคลงเคลง เลยขับด้วยความเร็วต่อไป โดยบริเวณแถวนั้นก็จะมีเด็กตามไซต์งานก่อสร้าง ที่กำลังเล่นล่าท้าหนู ก่อนจะหยุดมองรถขนเงินของธนาคาร ที่กำลังขับผ่านทางนี้ แต่ในตอนนั้นถนนมันก็มีหลุมเบ้อเร่อ กล่องใส่เงินมันก็ไหล และกระแทกเข้าประตูอย่างแรง จนวินาทีนั้นเงินมันก็ร่วงจากรถธนาคาร เจ้าหน้าที่ที่ยังไม่รู้ตัว พวกเขาก็ขับไปต่อเฉยเลย ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์ นั่นคือเด็กไซต์งานก่อสร้าง ที่เห็นบางอย่างร่วงลงมา แต่เขาก็เฝ้าดูอยู่เงียบๆ และในเวลาเดียวกัน รถของไมค์ก็ขับผ่านเส้นทางนั้นโจที่เห็นอะไรเหลืองๆเลยขอให้เพื่อนชิดข้างทางไว้เหมือนว่าเรากำลังจะเจอของดีเขาให้แต่ไมค์เขาก็ไม่มั่นใจก็กล้ากลัวแต่โจนี่สิเดินตรงไปดูอย่างไม่กลัวอะไรเลยซึ่งพอยกกล่องออกมาดูเท่านั้นแหละก็พบว่าข้างในมันเป็นถุงสีขาวที่เขียนชื่อธนาคารติดไว้โจที่เห็นงั้นเลยหอบขึ้นรถโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีเด็กไซต์งานเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดส่วนโจที่ขึ้นรถมาได้เขาก็บอกเพื่อนให้ออกรถให้ไวที่สุดและพอขับพ้นเส้นทางนั้นโจก็รีบดูของที่อุ้มมาและเห็นเอกสารที่เขียนติดไว้ว่านี่มันคือเงินจำนวนหนึ่งล้านสองซึ่งเขาก็ไม่มั่นใจเลยตัดถุงออกดูและพบว่านี่มันคือเงินจำนวนหนึ่งล้านสองจริงๆด้วยเขาที่เห็นขนาดนั้นก็ยังไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยเอามาคลี่ดูทีละปึกชีหายแล้วงานนี้เป็นเงินของแท้จริงๆนี่หว่าแต่เห็นเงินก้อนขนาดนี้ไมค์กลับไม่ดีใจเลยสักนิดขอให้เพื่อนอย่าไปแตะต้องเงินก้อนนั้นเดี๋ยวลายนิ้วมือเราจะติดซึ่งโจจะฟังซะที่ไหนบอกว่านี่มันเงินของเราของแบบนี้ใครดีใครได้และพระเจ้าส่งเงินล้านมาให้พวกเราแต่เพื่อนก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรงบอกว่านี่มันไม่ใช่เงินของเราฟังงั้นโจก็เถียงชอดๆว่าเราไม่ได้ทำร้ายใครเพื่อแย่งเงินก้อนนี้มาเราแค่เก็บได้ไม่ได้ไปปล้นชิงเรามาสักหน่อยและของแบบนี้ใครตาดีได้กฎหมายไม่เกี่ยวและบริษัทขนส่งต่างหากที่ต้องรับผิดชอบในตอนนั้นเส้นทางที่พวกเขาต้องขับผ่านไปก็ดันมีตำรวจที่กำลังจอดเคลียร์กับชาวบ้านอยู่ทำให้ไม้ที่กลัวเขาก็สั่นไปหมดโจเลยบอกให้เพื่อนขับไปเป็นปกติไม่ต้องไปกลัวแต่เพื่อนก็กลัวแบบไม่ไหวแล้วเลยจอดรถและขอให้โจเอาเงินนี้ไปส่งคืนให้เจ้าหน้าที่และบอกว่าเราเจอมันหล่นอยู่ที่กลางทางทำแค่นี้พวกเราก็กลายเป็นพลเมืองดีแล้วแต่โจก็ไม่คิดงั้นทำไมเราต้องเอาเงินไปคืนด้วยในเมื่อเราเก็บได้มันก็ต้องเป็นของเราสิก่อนจะขอให้เพื่อนออกรถแล้วเดี๋ยวเขาจะแบ่งเงินก้อนหนึ่งให้ได้ยินเช่นนั้นเพื่อนก็ปฏิเสธบอกให้โจเก็บเงินก้อนนี้ไปใช้คนเดียวเหอะเขาไม่เอาด้วยพร้อมขอให้เพื่อนลงจากรถเข้าไปแล้วเรื่องนี้เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเท่านั้นแหละโจก็หอบเงินใส่ถุงเดินลงจากรถซึ่งเขาก็หอบเงินล้านเดินผ่านตำรวจไปหน้าตาเฉยก่อนจะอุ้มเงินกลับมาที่บ้านขอดูชัดๆอีกทีซึ่งมันก็เยอะมหาศาลเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นเงินล้านอยู่ตรงหน้าซึ่งพอเห็นงั้นเขาก็รีบปิดม่านปิดหน้าต่างแต่ในตอนนั้นแม่ของเขาก็ดันเดินเข้ามาเรียกโจเลยรีบเก็บเงินใส่กระเป๋าและห่อด้วยผ้าปูที่นอนส่วนแม่ได้เห็นว่าลูกหน้าตาตื่นแกเลยรีบไถ่ถามโจเลยบอกว่าเขาแค่เซ็งที่หางานทำไม่ได้และพอแม่เดินพ้นประตูไปโจก็รีบม้วนผ้าปูที่นอนและเอาเงินไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าล็อกกุญแจไว้อย่างดีแม่ที่เดินกลับเข้ามาอีกรอบแกก็ถามหาผ้าปูที่นอนโจเลยแถไปทั่วและแม่ที่ไม่อยากให้ลูกคิดมากเรื่องหางานไม่ได้แกเลยให้เงินติดตัวไว้ใช้และให้เอาเงินนี่พาแฟนไปดูหนังก็ได้เขาเลยบอกแม่ว่าเขากับมอนิก้าเลิกกันเรียบร้อยและด้วยความเป็นห่วงลูกแม่ก็ยัดเงินให้ลูกเอาไว้ใช้และจังหวะนั้นเองกุญแจตู้มันก็ร่วงลงจากมือแถมยังไปติดอยู่ตรงตะแกรงปากท่อแบบว่าถ้าหยิบพลาดนิดเดียวมันก็จะวาร์ปหายไป โจที่ต้องก้มลงไปเก็บเขาก็เสียวจนเยี่ยวแทบราดแต่ก็โชคดีที่หยิบมันไม่ได้สำเร็จตัดมายังที่เกิดเหตุตำรวจกับเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่โดยพนักงานขนส่งก็ยืนยันว่าพวกเขาปิดประตูและล็อกอย่างดีเช็คแล้วเช็คอีกไม่มีทางที่ถุงเงินมันจะหล่นลงไปได้แต่ผอ.ธนาคารนี่ก็โวยสุดฤทธิ์เพราะถ้าปิดดีเงินก็ต้องอยู่กับที่แล้วมันจะหายไปไหนได้ในตอนนั้นตำรวจก็เข้ามาสอบปากคำเจ้าหน้าที่ถามถึงวิธีเก็บเงินและขั้นตอนการนำเงินไปส่งผอ.ธนาคารเลยแทรกขึ้นไปบอกว่าปกติแล้วธนาคารจะตรวจเครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์ทุกสัปดาห์และมันก็ไม่ได้เกี่ยวที่อุปกรณ์มันอาจจะเป็นการปล้นหรือโจรกรรมก็ได้แต่ตำรวจก็ไม่ได้ฟังสิ่งที่ผอ.พูดเดินขึ้นไปนั่งในห้องเก็บเงินและขอให้พวกเขาปิดประตูให้แน่นที่สุดแน่นเหมือนกับว่าทำงานส่งเงินจริงๆซึ่งเจ้าหน้าที่ขนส่งก็ทำตามคำสั่งปิดประตูหลังอย่างแน่นแต่พอตำรวจถีบแรงๆทีเดียวเท่านั้นแหละประตูมันก็เปิดออกอย่างง่ายดายซึ่งพอเห็นเช่นนั้นธนาคารก็ไล่เจ้าหน้าที่สองคนนี้ออกทันทีพวกเขาเลยขอร้องอ้อนวอนบอกว่าพวกเขาทำงานขนเงินมาสิบสี่ปีไม่เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้และมันก็ไม่ใช่ความผิดของพวกเขาแต่มันเป็นความผิดพลาดของอุปกรณ์ต่างหากโว้ยในตอนนั้นตำรวจก็เดินดูรอบๆพื้นที่เกิดเหตุและได้เห็นอุปกรณ์ล่าหนูเลยรู้ว่ามีคนอยู่แถวนี้ดีไม่ดีเขาอาจจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจากนั้นสื่อก็เริ่มรายงานเรื่องรถขนเงินของธนาคารที่ทำเงินหล่นไว้โดยครอบครัวของโจก็ดูข่าวนี้อยู่แต่โจนี่ก็เนียนเลยนะและครอบครัวก็เห็นต่างเพราะแม่มองว่ามันเป็นความผิดพลาดของธนาคารพร้อมกับหัวเราะชอบใจคิดว่าคนที่เก็บเงินได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรซะหน่อยแต่พี่ก็มองต่างสุดฤทธิ์บอกว่ายังไงมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีต่ำๆก็ติดคุกห้าปีโจที่ได้ยินเขาก็เนียนกริบไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรทำเป็นคุยเรื่องข่าวกับเขาไปพี่ชายเลยสอนทั้งน้องชายและลูกสาวบอกว่าเราไม่ควรเอาของของคนอื่นมาเป็นของของตนคนอดอยากกว่าเรามีตั้งเยอะแยะพวกเขาเหล่านั้นยังไม่คิดจะขโมยของใครโจที่ฟังเขาก็ยิ้มหน้าละลื่น จากนั้นเขาก็ไปที่บาร์และจังหวะที่เดินผ่านคนเร่ร่อนก็ได้ยินเสียงพวกเขาคุยกันเรื่องเงินที่ทำหล่นโดยพวกเขาก็พรรณนาบอกว่าถ้าเจอเงินก้อนนั้นจะเอาไปทำโน่นทำนี่ซื้อนั่นซื้อนี่กินจะได้เลิกคุ้ยขยะกินสักทีซึ่งพอโจเดินผ่านแล้วได้ยินแบบนี้เขาเลยเดินย้อนกลับไปแจกเงินในพวกลุงแก่คนละหนึ่งร้อยดอลลาร์แก๊งลุงที่ดีใจก็รีบขอบคุณเรียกโจว่าพระเจ้าบูชาขึ้นหิ้งและพอโจมาถึงที่บาร์ก็ได้ยินว่าคนในนี้เอาแต่พูดเรื่องข่าวต่างก็มโนกันไปว่าถ้าเก็บเงินได้จะไปทำอะไรกันบ้างแต่อีกคนที่เก็บได้ตัวจริงยืนยิ้มหน้าบานอยู่โน่นในตอนนั้นโจก็มองไปเห็นมอนิก้าแฟนเก่าของเขาเลยเดินเข้าไปทักทายพร้อมเนียนๆเซ็นค่าเหล้าจนมอนิก้าก็แซวบอกว่าขนาดไม่ได้เจอกันตั้งนานโจนี่ก็ยังจนเหมือนเดิมซึ่งโจก็พยายามพูดอ้อมไปอ้อมมาถามเรื่องงานของเธอเพราะมอนิก้าทำงานบัญชีให้บริษัทเงินทุนแห่งหนึ่งซึ่งเขาก็ลองถามว่ามันพอจะมีทางไหน หากว่าเขาเอาเงินสักล้านไปลงทุนแล้วไม่ให้เจ้าหน้าที่ถามโน่นถามนี่หรือถ้าถามเจ้าหน้าที่จะถามเรื่องอะไรบ้างได้ยินอย่างนั้นมอนิก้าก็ขำเพราะคนอย่างเขาเนี่ยนะจะเอาเงินล้านมาจากไหนแต่เห็นเช่นนั้นเธอก็ยังอธิบายขั้นตอนต่างๆบอกว่ามันต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบมากมายและคนอย่างโจก็คงไม่มีปัญญาหอบเงินล้านไปที่นั่นทำเอาโจที่ไดยินเธอพูดแรงเขาก็นิ่งไปก่อนจะขอออกเงินค่า drink ให้เธอโดยแบงค์ร้อยดอลลาร์แบบว่าไม่ต้องทอนแคชเชียร์เลยเมาเรื่องข่าวบอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังเพ่งเล็งคนที่ชอบใช้แบงค์ร้อยดอลลาร์เยอะๆเพราะอาจเป็นผู้ต้องสงสัยที่เก็บเงินจากธนาคารไปมอนิก้านี่ก็แซวไม่เลิกบอกว่าคนประเภทโจถ้ามีแบงค์ร้อยดอลลาร์ก็คงจะเป็นแบงค์ร้อยใบสุดท้ายในชีวิตจากนั้นโจก็แวะซื้อหนังสือพิมพ์เพื่อติดตามข่าวสารอย่างละเอียดแต่พอจะคิดเงินเขาก็ไม่กล้าจ่ายแบงค์ร้อยแถมระหว่างทางกลับคนเร่ร่อนที่จำเขาได้ก็พากันตะโกนสรรเสริญและเมื่อโจพึ่งพามอนิก้าไม่ได้เขาเลยมาที่บาร์อีกที่และถามหาชายที่ชื่อว่านีโน่แถมตอนนั้นโจก็เจอเจ้าหนี้ทวงเงินกันเพียบเขาที่มีเงินพอดีเลยคืนพร้อมดอกเบี้ยไปเลยไม่นานชายที่ชื่อว่านีโน่เขาก็มาที่นี่โจเลยจัดชุดใหญ่ขอเลี้ยงเหล้าคนทั้งบาร์จะได้เป็นที่สนใจเพื่อให้นีโน่เดินเข้ามาทักโจเลยชวนเขาไปคุยเงียบๆกันสองคนและนีโน่ก็รู้เรื่องนี้ซึ่งโจก็พึ่งพาปรึกษาหาวิธีหาวิธีให้เงินนี้มันถูกกฎหมายซึ่งนีโน่ก็มีวิธีฟอกเงินให้เขาคืนนี้ได้เลยพร้อมพาโจมาหาเจ้านายของเขาที่เหมือนจะเป็นมาเฟียทำงานสีเทาจนคนที่รู้เรื่องนี้ก็กลายเป็นเพิ่มอีกหนึ่งคนโดยโจก็ต้องการแลกแบงค์ร้อยดอลลาร์ให้กลายเป็นแบงค์อื่นๆรวมถึงเหรียญให้ครบหนึ่งล้านสองเจ้านายของนีโน่ที่หัวหมอเขาก็มีข้อตกลงนั่นคือการหักค่าแลกเช่นถ้าแลกแปดแสนโจจะได้แค่เจ็ดแสนและถ้าแลกล้านสองโจก็จะได้แค่หนึ่งล้านทำเอาโจได้เห็นว่าโดนหักเยอะเขาก็ไม่รับข้อเสนอนี้แถมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะแลกได้จริงหรือเปล่ามาเฟียคนนี้เลยบิวบรรยายเรื่องโชคลาภที่ลอยมาและมันก็ไม่ได้มาหาเราบ่อยๆเพราะฉะนั้นโจต้องคิดให้ดีๆว่าจะเอายังไงกับเงินก้อนนี้จะแลกเงินไว้ใช้หรือจะเอาเงินที่เต็มไปด้วยความน่าสงสัยกลับไปโจที่ฟังก็คิดตามแต่ก่อนจะตกลงเขาก็อยากรู้ว่าเขาสามารถแลกได้วันนี้เลยไหมแต่ว่ามันก็ต้องล้านสองจะหาเหรียญหาแบงค์จากไหนมาทันได้ยินอย่างนั้นโจก็โวยเพราะไหนนีโน่ confirm ว่าได้วันนี้แน่ๆและเขาก็มองว่ามันไม่แฟร์ที่เขาต้องทิ้งเงินไว้ที่นี่เผลอๆโดนหักหลังขึ้นมาจะทำยังไงมาเฟียเลยบอกให้โจทิ้งเงินไว้หกแสนแล้วแลกห้าแสนกลับไปที่เหลืออีกสองวันค่อยมาว่ากันใหม่ไม่เพียงแค่นั้นมาเฟียยังเอาใจโดยการให้โจเอารถไปใช้ฟรีๆและนี่ก็เข้าสู่วันที่สองหลังจากที่เงินหล่นหายจากรถซึ่งตำรวจก็ทำงานทั้งวันทั้งคืนส่วนผอ.ก็ร้อนใจเข้าออกโรงพักเป็นว่าเล่นและยิ่งเห็นว่าไม่มีเบาะแสเขาก็ไม่พอใจการทำงานของตำรวจตำรวจเลยสวนกลับที่ผอ.ธนาคารให้เงินรางวัลแจ้งเบาะแสแค่หนึ่งหมื่นใครมันจะโทรมาแจ้งนอกจากจะไม่เจอคนเอาเงินไปแล้วอาจจะเจอคนกู่เรื่องขึ้นมาก็ได้อย่าลืมสิว่าที่นี่มันคือฟิลาเดลเฟียหากยิ่งมีเงินรางวัลเยอะๆชาวบ้านก็ยิ่งอยากแจ้งเบาะแส แต่ผอ.นี่ก็เถียงสุดฤทธิ์ที่ตำรวจเอาแต่นั่งรอเบาะแส เท่านั้นแหละตำรวจก็ใส่ยับบอกว่าเจ้าหน้าที่ขนส่งพ้นข้อกล่าวหาผ่านเครื่องจับเท็จไม่มีการปล้นหรือโจรกรรมและที่เงินมันหายไปก็เป็นเพราะความกากของอุปกรณ์ธนาคารล้วนๆฟังอย่างนั้นธนาคารก็ยอมเพิ่มเงินรางวัลใครแจ้งเบาะแสก็รับไปเลย สองหมื่น ดอลลาร์ตัดมาที่โจเขาก็แต่งหล่อขับรถหรูของมาเฟียออกไปใช้เงินไปทั่วจนเจอกับมอนิก้าที่ยืนรอเขาอยู่ซึ่งเธอก็ทำการโปรยเสน่ห์ขึ้นรถไปชิวกับเขาแถมหว่านล้อมถามตรงๆว่าที่บ้านของเขามีใครตายแล้วทิ้งมรดกไว้ให้หรือเปล่าและพอเขาตอบว่าไม่เธอก็บอกว่าเธอเช็คชื่อคนถูกหวยแล้วมันก็ไม่เห็นมีชื่อเขาแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่ใช่เซียนพนันขนาดนั้นทีนี้ก็เหลือเรื่องเดียวคือเงินล้านสองที่หายไปแล้วเขาพอจะให้เธอดูได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละเขาก็จัดการโชว์ให้ดูถึงเตียงโดยการขึ้นสวรรค์พร้อมกับเงินเป็นแสนที่รายล้อมไปทั่วเตียงมอนิก้าที่เห็นเงินเยอะขนาดนี้เธอก็มีความสุขมากแถมพวกเขายังเปิดห้องอย่างหรูสั่งของแพงมาเพียบนอนเกลือกกลิ้งบนกองเงินแต่พอโจเล่าเรื่องที่เขาเอาเงินไปแลกกับลูกพี่ของนีโน่มอนิก้านั้นก็สีหน้าเปลี่ยนที่เขาไปยุ่งกับคนพรรค์นั้นเพราะไอ้พวกนั้นมันไม่ได้ใสสะอาดดีไม่ดีกำลังหาทางหักหลังโจอยู่แล้วต้องย้อนกลับมาเล่นงานเขาแน่ๆซึ่งเธอที่ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยไม่เอาด้วยโจเลยบ่นให้เธอฟังเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปขอคำปรึกษาจากเธอแต่เธอไม่ยอมช่วยเขาเองเท่านั้นแหละเธอก็สวนกลับบอกว่าใครจะไปรู้ว่าคนอย่างเขาจะมีเงินฟังอย่างนั้นโจเลยถามคำเดียวว่าที่เธอยอมนอนกับเขาเพราะว่าเขามีเงินใช่หรือเปล่าซึ่งเธอก็ยอมรับแต่ก็ขอบายกับเรื่องนี้และชิ่งหนีไปก่อนเลย เข้าสู่วันที่สามหลังจากที่เงินหล่นหายไปตำรวจก็กลับมายังที่เกิดเหตุและได้เจอกับแก๊งเด็กๆที่ไซต์งานก่อสร้างเขาเลยเดินเข้าไปถามว่ามีใครเห็นกล่องสีเหลืองหล่นลงมาจากรถบ้างไหมซึ่งไอ้หนุ่มที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาก็เล่าว่าวันนั้นเขาเห็นบางคนจอดรถและเก็บของบางอย่างไปตำรวจเลยถามรูปพรรณสันฐานซึ่งไอ้หนุ่มก็ตอบได้หมดแถมยังบอกยันยี่ห้อรถอีกด้วยตัดมาที่โจเขาก็นั่งหน้าจอรอดูข่าวทุกชั่วโมงโดยวันนี้ไมค์ก็มาที่บาร์และยังคงยืนยันขอให้เพื่อนไปบอกความจริงกับเจ้าหน้าที่ไม่เช่นนั้นโจอาจจะถูกตามล่าแน่ๆแต่ว่าโจก็ไม่ได้กลัวบอกว่ายังไงเสียตำรวจก็ตามตัวเขาไม่ได้แถมยังใจป้ำเลี้ยงเหล้าคนในบาร์อีกแล้วจนหนึ่งในนั้นก็เริ่มสงสัยอยากรู้ว่าโจไปแทงมาที่ไหนถึงได้เงินบุ้มบั้มขนาดนี้พอไอ้หนุ่มคนนี้ไล่ถามโจก็ทางตันจนตอบมั่วไปทั่วทำให้พวกเขาก็จับโป๊ะโจได้และในตอนนั้นตำรวจก็เดินเข้ามาที่บาร์ตะโกนถามพวกเขาว่ามีใครพอจะเห็นคนมีพิรุธที่ใช้เงินแบงค์ร้อยดอลลาร์เยอะๆบ้างไหมทุกคนที่ได้ยินก็พากันเงียบก่อนจะเตรียมกันพูดเทไถไปทั่วและไม่ยอมบอกแม้โจจะโป๊แตกจนโจก็ลอยหน้าลอยตาเวอร์หลังตำรวจกลับไปพวกเขาก็มาต่อรองกับโจที่อุตส่าห์ไม่บอกตำรวจเพราะฉะนั้นโจต้องจ่ายค่าปิดปากให้พวกเขา ในตอนนั้นนีโน่ก็ตาตื่นมาบอกที่ข่าวออกว่าตำรวจรู้เรื่องรถที่จอดเก็บเงินในวันนั้นได้ยินเช่นนั้นโจเลยต้องทำลายหลักฐานต่อรองกับไมค์ว่าเขาจะเอารถไปทำสีให้แต่ที่ไหนได้เขาดันเอารถไปทิ้งลงแม่น้ำและดูเหมือนว่าตอนนี้โจจะเริ่มขาดสติไม่สนแม้แต่ความรู้สึกของเพื่อนและเขาที่เริ่มกลัวถูกจับได้เลยทวงเงินจากนีโน่ก่อนเขาจะสติแตกกลับมาที่บ้านจนแม่ก็เห็นว่าสองสามวันนี้ลูกมีท่าทางแปลกๆทำให้แกก็เป็นห่วงแต่ว่าเขาก็ไม่สนคำพูดของแม่แถมพอเห็นว่าหลานไปเล่นที่ห้องของเขาและเขากลัวว่าหลานจะเห็นเงินเลยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟโวยวายรอบบ้านและกลายเป็นคนอารมณ์ร้อนซึ่งพอเห็นว่าเงินยังอยู่ดีเขาก็รีบปกปิดโดยการรื้อชักโครกเอาเงินไปซ่อนไว้แต่ก็กังวลกลัวว่าคนเข้าห้องน้ำและจะเห็นเงินเข้าเลยตัดสินใจเปลี่ยนที่ซ่อนปีนไปเก็บไว้บนเพดานแต่ด้วยความที่บ้านมันเก่าบวกกับน้ำหนักตัวทำให้มันก็ถล่มลงมาพร้อมกับเงินพวกนั้นทีนี้แหละทุกคนในบ้านก็รู้ความจริงว่าโจคือคนที่เก็บเงินได้พี่ชายที่เห็นเช่นนั้นเขาก็ผิดหวังที่โจโกหกทุกคนมาโดยตลอดแต่ว่าโจก็ไม่ได้สำนึกยัดเงินใส่มือพี่ชายให้เอาเงินก้อนนี้ไปซ่อมบ้านหรือซื้อใหม่ไปเลยก็ได้เราจะเอาเงินนี้ไปใช้ไปซื้อเรือสักลำเที่ยวลองมหาสมุทรยังได้แต่ทุกคนตรงนั้นที่ฟังก็ไม่มีใครเห็นดีเห็นงามด้วยเพราะมองโจด้วยสายตาที่ผิดหวังไม่คิดว่าเขาจะเห็นแก่เงินได้เพียงนี้และขอให้โจเอาเงินพวกนี้ไปคืนให้เจ้าหน้าที่แต่โจที่สติหลุดไปแล้วเขาก็โวยวายที่บ้านของเราจนและจนมาตลอดแล้วทำไมเขาจะเห็นแก่เงินไม่ได้เพราะที่ผ่านมาเขาแทบไม่มีอะไรเลยไม่มีอนาคตหางานทำยังไม่ได้โตขนาดนี้ยังต้องขอเงินแม่ใช้อยู่เลยก่อนจะต่อว่าพี่ที่ทำตัวเป็นพระเอกแต่กลับไม่เคยให้งานเขาทำและเขาที่โมโหก็กระโจนเข้าใส่พี่คนเป็นแม่ที่เห็นลูกตีกันแกก็รีบห้ามและร้องไห้สอนโจบอกว่าเราต้องการเงินก็จริงแต่มันต้องไม่ใช่เงินแบบนี้และขอให้ลูกเอาเงินไปคืนเจ้าของเข้าสู่วันที่สี่หลังจากที่เงินหายไปตำรวจก็แกะรอยเรื่องรถจนไปเจอรถของไมค์ที่จมน้ำส่วนโจก็มาดักรอมอนิก้าขนาดว่าแม่ขอร้องให้เอาเงินไปคืนเขาก็ไม่ฟังหอบเงินมาหามอนิก้าชวนเธอหนีไปจากที่นี่แล้วคืนนี้เขาจะไปทวงเงินที่เหลือกับนีโน่ก่อนเขาจะเทเงินทั้งหมดไว้ที่ลิ้นชักทำงานของเธอและให้เธอซื้อตั๋วเดินทางไปเจอเขาที่บาร์คืนนี้ทำเอามอนิก้าที่ยังไม่ตกลงอะไรเลยเธอก็ลังเลไม่รู้จะเอายังไงต่อดีแถมตอนนั้นยังโดนเจ้านายเร่งงานอีกจนเธอก็สับสนไปหมด จากนั้นโจก็มาทวงเงินกับเจ้านายของนีโน่ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเล่นตุกติกยื้อเวลาแต่โจที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้วเขาก็จัดการควักอาวุธมาขู่สั่งให้พวกเขาเอาเงินที่เหลือมาคืนให้หมดและพอแก๊งทุนสีเทาเห็นอาวุธพวกเขาก็กลัวรีบหาเหรียญนับแบงค์จำนวนห้าแสนมาให้โจ ตัดมาที่ตำรวจในตอนนี้หลังจากตรวจชื่อเจ้าของรถพวกเขาก็บุกมาที่บ้านของไมค์ทำให้พ่อของไมค์ก็โกรธคิดว่าลูกไปเอี่ยวด้วยเรื่องนี้ไมค์เลยยอมสารภาพเล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟังไม่ต่างจากโจในตอนนี้ที่เขาก็ลนลานลุกลี้ลุกลนมารอมอนิก้าที่บาร์แถมพอถึงเวลานัดเธอก็ยังไม่โผล่มาและในตอนนั้นเขาก็รายงานรูปพรรณสันฐานของคนที่เก็บเงินได้ที่มันคือโจชัดๆคนทั้งร้านเลยมองมาที่เขาโจเลยยิ้มอย่างรุมเจาะและเทเงินเหรียญทำให้ตอนนั้นหนึ่งในนั้นก็จะโทรไปแจ้งเบาะแสตำรวจแต่บางคนก็ไม่เห็นด้วยเลยพากันห้ามไว้เพราะเงินรางวัลแจ้งเบาะแสมันแค่ไม่กี่หมื่นแต่ถ้าเราช่วยโจเราอาจจะได้เป็นแสนก็ได้เลยพากันช่วยปกปิดซะงั้นและในระหว่างที่โจกำลังเข้าห้องน้ำนีโน่ก็บุกมาแย่งเงินยื้อแย่งกันโป้งเปี้ยงทำเอาโจเขาก็เกือบมองเท่งโชคดีที่พี่ชายเข้ามาช่วยได้ทันที่สุดท้ายแล้วแม้จะไม่เห็นด้วยกับน้องแต่ความเป็นพี่ใครจะยอมให้น้องตุยและขอให้น้องรีบหนีไปให้ไวที่สุดหลังจากที่หนีมาจากนีโน่ได้มอนิก้าก็มาที่นี่และสภาพโจตอนนี้ก็ยังกับผีลนลานไปหมดจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเอาแต่ภาวะพวงเรื่องเงินมอนิก้าเลยบอกว่าสาเหตุที่เธอมาช้าเพราะเธอต้องหาพาสปอร์ตปลอมแล้วไหนจะตั๋วเครื่องบินอีกส่วนโจที่ไม่ได้นอนมาสี่วันเขาก็โวยวายใส่เธอจากนั้นทั้งสองก็เตรียมตัวออกเดินทางเลยมาเปิดโรงแรมนอนเพื่อแปลงโฉมเปลี่ยนลุคให้โจแต่เขาก็กลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ขี้ระแวงเห็นมอนิก้านับเงินก็กลัวว่าเธอจะขโมยเงินเขาก่อนทั้งสองจะพากันวาดฝันว่าหากเราหนีไปได้เราจะเอาเงินไปใช้อะไรบ้างในวันที่ห้าหลังจากที่เงินหายไปตำรวจที่ฟังเรื่องราวจากไมค์เขาก็ตามตัวนีโน่เจอและทำข้อตกลงร่วมกันให้นีโน่กับพรรคพวกนำเงินที่โจแลกไปมาคืนแล้วเขาจะไม่สืบสาวเอาเรื่องจนสุดท้ายแก๊งสีเทาก็ยอมส่งเงินคืนตามจำนวนที่โจแลกไปแต่มันก็เพียงสี่แสนเท่านั้นตัดมาที่สนามบินโจที่แปลงโฉมใหม่และพาสปอร์ตปลอมก็เตรียมตัวออกเดินทางหนีข้ามประเทศแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่มั่นใจเลยตรวจสอบอยู่นานแถมเขาก็ลนลานจนเกือบโป๊แตกหลายรอบแถมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตำรวจกำลังเดินทางมาที่สนามบินส่วนคู่รักที่เตรียมตัวจะชิ่งก็ดันซวยเพราะกระเป๋าที่ใส่เงินมามันดันใหญ่เกินไปไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้แต่พวกเขาที่ไม่อยากโหลดไว้ใต้เครื่องเลยจะขอเวลาเปลี่ยนกระเป๋าทำให้ต้องเสียเวลาไปกันใหญ่โจเลยไปซื้อถุงน่องนำเงินมายัดใส่ไว้และใส่กางเกงทับไว้อีกทีแต่มันก็ตรงเตงไม่มีพิรุธเลยมั้งและเพียงแค่เสี้ยวเดียวที่พวกเขากำลังเดินเข้าไปในเกตกำลังจะรอดอยู่แล้วเชียวตำรวจก็มาดักรอและได้เห็นพวกเขาจังๆโจเลยรีบส่งกระเป๋าเงินให้กับมอนิก้าแต่ว่ามันก็ไม่พ้นสายตาของตำรวจเลยขู่ให้เขายกมือขึ้นแต่โจที่สติสตังไปหมดแล้วเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียเลยโดดหนีลงชั้นล่างทำให้ตำรวจก็เล็งไปที่มอนิก้าแทนเธอที่เห็นเช่นนั้นเลยหว่านเงินโปรยลงชั้นล่างและตะโกนให้โจนั้นหนีไปแต่โจก็ยืนเอ๋อเหลอมองเงินที่หล่นลงมาตะโกนถามเธอกลับว่าเขาต้องหนีไปที่ไหน ส่วนผู้คนทั้งสนามบินก็พากันแตกตื่น กูนเข้ามาเก็บเงินกันเพียบ และเมื่อโจกับมอนิก้าเอาแต่ยืนเอ๋ยอย่างนั้น เลยถูกจับกุมในที่สุด นักข่าวที่มารอทำข่าวก็เข้ามาสัมภาษณ์ ถามว่าถ้าหนีไปได้ พวกเขาจะเอาเงินล้านไปทำอะไร ซึ่งโจก็ตอบกวนบาทา บอกว่าเขาจะไปย้อมผม เปลี่ยนสีแม่งทุกวัน และบางคนก็จ่อไมค์ถามว่าหากครั้งหน้าเขาเก็บเงินได้อีก เขาจะส่งคืนเจ้าของหรือไม่ โจที่ฟังก็ใช้เวลาคิดสักพัก และบอกว่าครั้งหน้าเขาอาจจะโชคดีกว่านี้ก็ได้ และเมื่อถึงเวลานั้น เขารู้วิธีจัดการกับเงินที่ดีกว่านี้ ก่อนที่เขาจะเดินขึ้นรถตำรวจ ส่วนคนที่เก็บเงินที่โปรยได้ พวกเขาก็ตะโกนขอบคุณ และบอกให้ตำรวจปล่อยตัวโจกับมอนิก้า และพอรถตำรวจขับออกไป โจก็โปรยเงินเพิ่ม เพราะมันยังเหลือในถุงน่องเขาอีกเพียบ ทำให้ผู้คนที่เห็นเงินก็พากันวิ่งไปเก็บ และจากเงินจำนวนหนึ่งล้านสองที่ทำหล่น ธนาคารได้คืนมาแค่สี่แสนกว่าเท่านั้น อีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อย ไม่เคยได้รับคืนตั้งแต่นั้น ส่วนโจถูกตั้งข้อหาลักทรัพย์ และรับทรัพย์สินที่ถูกขโมย แต่หลังจากนั้นเขาพ้นข้อกล่าวหา เนื่องจากมีอาการวิกลจริตชั่วคราว ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ แล้วถ้าเพื่อนๆเจอเงินล้านขนาดนั้น จะเอาไงต่อกับเงินก้อนนี้ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเจ็ด ดาว และหากว่าชอบ ก็อย่าลืมกดกรกต กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป